สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ คลิปในวันนี้ก็มาอยู่กันในช่วงของการจัดอันดับนะครับ ก็ห่างหายจากช่วงนี้ไปนานมากๆเลยนะครับ ก็ล่าสุดที่ผมทำเกี่ยวกับการจัดอันดับก็จะเป็น map Doors นะครับนะใน Roblox ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกเลยของช่องที่ได้ไปจัดอันดับในเกมอื่นนะครับที่ไม่ใช่ใน Roblox นะ โดยเกมที่ผมจะมาจัดอันดับนั่นก็คือ Warthunder นะครับในหัวข้อที่ว่า 5 map ที่ผมเกลียดมากที่สุดในโหมดรถถังใน Warthunder นะครับ ก็การจัดอันดับครั้งนี้ส่วนมากก็จะมาจากความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดท่านไม่เห็นด้วยยังไงก็ไม่ผิดนะครับ แต่อย่าลืมบอกเหตุผลของท่านมาด้วย อันนี้สำคัญมากเลยนะ โอเค งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปดูอันดับที่ 5 กันเลยนะครับผม อันดับที่ 5 นะครับ เป็นของ map อย่าง Field of Normandy นะครับนะ map นี้ก็เป็น map ประเภทของ Field of นะครับ โดยส่วนใหญ่ไอ้พวก map ที่มันมีคำนำหน้าว่า Field of เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นพวก map ที่แบบมันจะขยายพื้นที่ใหญ่ๆขึ้นนะครับ คือแต่ละบล็อกเนี่ยระยะห่างเนี่ยมันก็ไกลมากขึ้นนะครับ เป็น 300 400 อะไรก็ว่ากันไปนะครับนะ โดยสาเหตุที่ผมไม่ค่อยชอบ map Field of Normandy เนี่ยก็เพราะว่าตัว map นะครับค่อนข้างจะมีความกว้างนะครับ อย่างแรกเลย อย่างที่สองนั่นก็คือที่โล่งเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ โดยเฉพาะแถวแถวจุด B นะครับ จุดตรงกลางแล้วก็จุด C ที่อยู่ด้านล่างนะครับนะ แล้วถ้าเกิดใครที่เกิดตรงแถวแถวฝั่งขวาเนี่ย อันนี้จะดีหน่อยเพราะว่ามันจะมีป่าอะไรเนี่ยซุ่มอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดใครเกิดฝั่งซ้ายเนี่ยก็อาจจะโชคร้ายหน่อยเพราะว่ามันเป็นที่โล่งเลยนะครับ แทบไม่มีอะไรให้แบบเราหลบซ่อนได้นอกจากพวกซากบ้านเล็กๆนะครับนะทำให้เรามีโอกาสสูงมากเลยที่อาจจะโดนคนในป่าอะไรพวกนี้ซุ่มยิงได้แบบง่ายมากเลยนะครับนะ หรือบางครั้งเนี่ย บางคนที่แบบเขาเอาลายพรางมาเนี่ยเราแทบจะไม่เห็นตัวเขาเลยด้วยซ้ำนะครับ ว่าเขาซุ่มอยู่ในป่าและเขาอยู่ในจุดไหนนะครับ เป็นต้นนะครับนะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ผมเกลียดตัวแมปนี้นะครับนะ อันดับที่ 4 นะครับ ตกเป็นของแมปอย่างสวีเดนนะครับ โดยสาเหตุหลักที่ผมเกลียดแมปนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของเส้นทางในแมปนี้ค่อนข้างจะมีความสลับซับซ้อนนะครับ พวกทางเลี้ยวทางโค้งเลี้ยวเนี่ยในแมปนี้มีเยอะมากนะครับ พวกเส้นทางตรงๆส่วนมากมันจะไปอยู่แถวๆพวกแบบ จุดที่ให้เราไปยึด แล้วก็พวกสวนสาธารณะที่เป็นเส้นทางผ่านเลยพวกนี้เป็นต้นนะครับ มันส่วนมากมันไปอยู่ตรงนั้นกันหมดนะครับ ที่ซุ่มที่เอาไว้แบบให้สาย sniper เล่นใน map นี้ก็มีน้อยเช่นเดียวกันครับ ส่วนมากมันจะเป็นทางตรงซะมากกว่าครับที่เขาจะไปอยู่กันนะ ซึ่งบอกเลยว่าผมแทบจะไม่ถนัดเลยนะ ส่วนใหญ่ผมจะถนัดพวกแบบ sniper ที่แบบมันเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ กว้างๆนะ เป็นต้นนะ ผมจะถนัดแบบนั้นมากกว่า แต่อันนี้มันเป็นเส้นทางตรงแล้วมันมีแค่จุดๆเดียวไง มันก็เลยรู้สึกไม่ถนัดอ่ะ มันดูแคบๆอะไรแบบเนี้ย แล้วมันก็มีทางแยกอะไรนี้อีกก็กลัวว่ามันจะมีตัวแบบมาดักเพิ่มอีกอะไรพวกนี้เป็นต้นนะ อันดับที่ 3 นะครับ ตกเป็นของ map อย่างไฟอาร์คนะครับผม map นี้เป็นอีกหนึ่ง map ที่ผมปวดหัวมากที่สุดแล้วนะครับ โดยเฉพาะเมืองที่อยู่ตรงกลางนะครับ ตัว map เลยนะ โดยเมืองนี้ผมบอกตามตรงนะครับว่าคือแม่งทุกคนในเมืองเป็น เป็นคนรักธรรมชาติหรือไงวะ คือไม่มีแต่พุ่งหญ้าเต็มไปหมดเลยอะคือถ้าเกิดใครที่เล่นมาจะรู้ดีนะครับ ว่าตรงกลาง map เนี้ยมีแต่พุ่งหญ้าเต็มไปหมดเลยแล้วมันเหมาะกับพวกแบบรถเล็กๆอะไรพวกนี้มากครับ รถเตี้ยๆอะไรพวกเนี้ยโอ้โห ชอบมากเลยนะ ตรงเนี้ยเพราะว่ามันเห็นยากมากเลยนะครับ เพราะมันมีพุ่งหญ้าอะไรพวกเนี้ยบังอยู่นะเป็นต้น หรือพวกรถใหญ่เลยเนี่ยถ้าเกิดติดพุ่งหญ้ามาเนี่ยเผลอๆอาจจะเนียนจนแบบแทบจะแยกไม่ออกเลยนะว่าอันไหนพุ่งหญ้าปลอมอันไหนพุ่งหญ้าแบบแท้อะไรพวกเนี้ยอันนี้ก็เป็นสาเหตุหลักที่ผมเกลียดแบบนี้ก็คือพุ่งหญ้ามันเยอะจนแทบจะมองไม่เห็นรถถังนะครับ อันดับที่2นะครับตกเป็นของ map อย่าง Predace นะครับผม map นี้ก็เป็น map น้องใหม่นะครับที่ก็น่าจะมายังไม่ถึงปีเลยด้วยซ้ำนะครับเพิ่งจะมาในช่วงของอัปเดต น่าจะประมาณโดนเอชมั้งที่มันเพิ่มโดนมาครั้งแรกเนี่ยแล้วข้อมูลเกี่ยวกับ map เนี้ยก็มีน้อยมากๆเลยนะครับนะมีน้อยจริงๆ ซึ่ง map เนี้ยเป็น map ที่ผมค่อนข้างจะกำหมัดมากๆนะครับก็คืออย่างแรกก็คือเรื่องของภูเขานะครับคือ map เนี้ยภูเขามีเยอะมากเลยนะ แล้วก็แทบจะทุกจุดอะเป็นที่ซุ่มชั้นดีเลยนะครับนะคือผมเคยเจอบางตานะครับผมคือผมอะอยู่ภูเขาจุดของผมนะครับนะแล้วยิงไปอีกจุดหนึ่งแล้วจู่ๆก็โดนไอ้ศัตรูจาก อีกภูเขาหนึ่งอะยิงมาหาผมนะครับนะคือแบบโอ้โห ทุกจุดนี่คือแบบมันที่ซุ่มดีๆทั้งนั้นเลยนะบวกกับพื้นที่โล่งใน map เนี้ยก็มีเยอะเช่นเดียวกันโดยเฉพาะแถวตรงกลาง map ครับที่มันจะเป็นพวกเกาะเล็กๆอะไรพวกนี้ให้เราไปยึดนะครับที่มันเป็นเมืองเล็กๆอยู่ซึ่งอันนี้เราสามารถที่จะยิงปืนนะครับจากบนภูเขาไปหาคนด้านล่างได้แบบสบายๆเลยนะครับเพราะว่าด้านล่างมันแทบไม่มีอะไรให้กันนะครับนอกจากพวกบ้านเรือนไม่ก็พวกภูเขาเกาะอะไรพวกนี้เล็กๆนะครับนะ แล้วก็มาถึงอันดับที่1นะครับกับ map ที่ผมเกลียดมากที่สุดนะครับในโหมดรถถังนั่นก็คือ map อย่างฟินแลนด์นั่นเองนะโดยสาเหตุที่ผมเกลียด map นี้นะครับเพราะว่าตัว map อ่ะมีแต่ป่านะครับผมนะเป็นป่าสนป่าหิมะอะไรก็ว่าไปนะโดยด้วยความที่มันมีป่าเยอะนี่แหละมันก็เลยเป็นที่ซุ่มอะไรพวกนี้โอ้โหได้ดีเลยล่ะคือถ้าเกิดเราไปอยู่ที่โล่งอะไรแบบนี้ไม่ได้หาที่ซ่อนอะไรเนี่ยเราอาจจะถูกยิงได้มาจากในป่าครับนะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นแบบโอ้โหฝันร้ายเลยมันก็เลยทำให้ผมแบบระแวงไม่กล้าไปไหนเลยทั้งเกมอะและด้วยความที่ map เนี้ยมันก็มีหิมะด้วยครับผมบอกเลยนะว่าแค่ map ปกติก็มองยากแล้วนะพอมาเจอสีขาวแบบนี้ปุ๊บโอ้โหมองยากขึ้นไปอีกนะถ้าเกิดรถคนใดที่แบบเอาลายพรางมาเนี่ยผมแทบจะมองไม่เห็นเลย คือต่อไม่ให้ใส่ลายพรางอ่ะท่านเชื่อปะแค่ไม่ใส่ลายพรางหรือว่าใส่ลายมาผิดอะไรพวกเนี้ยผมเองก็ไม่เห็นเช่นเดียวกันนะ คือถ้าเกิดมันไม่อยู่ที่โล่งนะครับหรือไม่ได้ขยับไปไหนอ่ะผมเองก็ไม่ได้เห็นเลยด้วยซ้ำนะแทบจะคิดว่าเป็นก้อนหินก้อนหนึ่งเลยอ่ะ โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการจัดอันดับ5 แมปที่ผมเกลียดมากที่สุดนะครับในโหมดรถถังนะก็ขอย้ำอีกทีนะครับว่าการจัดอันดับครั้งนี้มาจากความคิดเห็นส่วนตัวของผมทั้งหมดนะครับถ้าท่านรู้สึกไม่เห็นด้วยยังไงก็ไม่ผิดนะครับแต่อย่าลืมบอกเหตุผลของท่านมาด้วยนะครับโอเคก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็บ๊ายบายครับ
2時、1キロ先に何かいる。偵察？